โลภะ โลภะมีธรรมกามีธรรมอันเป็นกามาวจรทั้งหมด เป็นอารมณ์
ลม
อันประกอบด้วยทิฏฐิ ชื่อว่ากามาสวะ โลภะอันมี
วัด
กรรมภพและอุปติภพอันเป็นรูปาวจรเป็นอารมณ์
อารมณ์ เว้น
อันปราศจากทิฏฐิก็คือละหิตละหิโตแปลว่าปราศนะปราศจากนะ อันปราศจากทิฏฐิชื่อว่าภวาสวะ ทิฏฐิหกสิบสองชื่อว่าทิฏฐาสวะ
โมหะ
ชื่อว่าทิฏฐาสวะโมหะ
ชื่อว่าอวิช
ชื่อว่าอวิชชาอวิชชาสวะ อ่า ได้ไหมหวังว่าคงได้นะ อีกข้อหนึ่งข้อที่หกร้อยยี่สิบสามอันนี้เป็นอะไรไม่มีนะไม่มีก็ไปเลยนะ ตั้งอัตธรรมดา บทว่าตันเตสัง อยู่ตรงไหน บทว่าตันเตสังอยู่ตรงไหนความว่าอยู่ตรงไหนเนี่ย
อัตโธ
อ๋อมันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะความว่าเขาใส่มาให้แล้วเรียบร้อยท่านใส่มาให้แล้วเรียบร้อยอันนี้ตั้งอาธรรมดา
ไ
บทว่าตันเตสังความว่า
ชนเหล่าใด
ทำไมตา อ่าทีนี้ก็ชนเหล่าใด เป็นผู้กระทำมงคล อันเช่นนี้ นะชนเหล่านั้นเพราะเหตุที่ก่อนเพราะเหตุที่
ชนเหล่า
ชนเหล่านั้น เป็นผู้ เป็นผู้อะไร
ไม่
เป็นผู้ไม่พ่ายแพ้ในข้าศึกทั้งปวง เป็นผู้
สวัสดี
อะไรไปเป็นผู้สวัสดี คือว่าเป็นผู้มีความสวัสดี ย่อมไปในที่ทุกสถาน
ชนะ
เพราะเหตุนั้น นะเพราะเหตุนั้นดูก่อนเทวดา ท่าน จงถือเอาเนี่ยมีมีอารัปณะอยู่นะมีอารัปณะอยู่นะอย่าลืมแปลก่อนนะ ก่อนจะแปลประธานนะก่อนจะแปลประธานต้องแปลอารัปณะก่อนนะ
มันจะ
นะ
มงคล
นะเพราะฉะนั้นนะดูก่อนเทวดานะท่าน
จงถือ
ท่านใส่ประธานมาให้แล้วตะวัง จงถือเอา
มงคล
กรรมสามสิบแปดประการมีการเสพ
คือ
มีการอะไรนะมีการเสพคนพาลเป็นต้นนั้น ของชนเหล่านั้นคือว่าผู้กระทำมงคลเช่นนี้ ว่าว่าตอนนี้นะว่านะเอาว่าตอนไหนว่าตอนไหนเอาว่านะว่า เป็นมงคล อันสูงสุด อันประเสริฐคือว่าล้ำเลิศนะปวรังปวรังคือว่าล้ำเลิศ ไปได้ไหม อันนี้เป็นกรรมนะเป็นกรรมเป็นกรรมของอะไรเป็นกรรมของคาถาอีนะ อย่าลืมอารัปนะ อืมตัวนี้ก็เป็นบทสรุปนะว่าเป็นนะว่าเป็นว่าว่าออกมาจากอิติ นะว่า เป็นมงคลอันสูงสุด คือว่าประเสริฐได้แก่ล้ำเลิศ <laughs> บางบ้านคงแปลได้เนาะ อ่าบางบ้านคงแปลได้เห็นไหมไหม เนี่ยตัวเนี้ย เห็นพหูพจน์นะเนี่ยพหูพจน์เนี่ยนะพหูพจน์เพราะอะไรเพราะประธานเป็นเจ้านา อืมเป็นเจ้านา ตัวนี้ก็สามารถแปลแล้วเนี่ยแปลล้มได้อ่าแปลล้มได้นะเนี่ยแปลล้มได้ แปลล้มได้ก็คือตัดเจทิ้งไปตัดเตทิ้งไปนะเวลาแปลก็แปลเหล่าชนเลย เพราะเหตุที่เหล่าชน เป็นผู้กระทำมงคล เช่นนี้ <coughs> เป็นผู้ไม่พ่ายแพ้ในข้าศึกทั้งปวง เป็นผู้สวัสดีคือว่าเป็นผู้มีความสวัสดี ย่อมไปได้ในที่ทุกสถาน เพราะเหตุนั้นดูก่อนเทวดา ท่าน
จง
จงถือเอา กรรมสามสิบแปดประการมีการเสพคนพาลเป็นต้นนั้น แห่งชนเหล่านั้นผู้กระทำมงคลเช่นนี้ ว่า
เป็น
เป็นมงคล
มง
อันสูงสุด คือว่าประเสริฐ ได้แก่ล้ำเลิศ <coughs> ต่อไปอีก ก็เอถาเอถาโยคาถาที่สิบมานะครับเอถาโยคาถาที่สิบมา
อาอาจารย์เอาเอาอีกแล้วไม่ ไม่ไม่มีนิคหิตอีกแล้ว
นะ
อังอัง
อังตรงไหน
อักขิอักขีนิอักขิง อักขิง
อะไรอยู่ที่ไหน
พาพาลาเสวนาทิพาลาเสวนา ทีนาอาทีนิพาลาเสวนาทีพาลาเสวนา ทิง
เฮ้ย อ๋อตัวนี้เหรอ อ๋อตัวนี้เหรอ
ครับ
ในบาลีมีหรือเปล่าในบาลีมีไหม ในบาลี
ไม่มี
ก็มันเป็นทุติยาไม่ใช่เหรอ
มีไหม ในในบาลีมีไหม
ในบาลีเป็นพาราเสวนาธิเหมือนพระอาจารย์เจ้าค่ะ
อ่า ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีเจ้าค่ะ
อ่าไม่มีไม่มี
เลยสงสัยไงว่า
ไม่มี <laughs> อ้าว
เมื่อวานเห็นเมื่อวานก่อนเห็นทีแล้วนะ
เออ <laughs> ก็ลบนิกิทิ้งไปไง เออ อยากรู้เป็นยังไงก็ไปถามพระเจ้าเองแล้วกัน อืม <laughs> อ่าองค์ที่จะมาข้างหน้าไปถามเอาดูเอานะ ไม่นานหรอกแค่สงไขยกว่าๆเท่านั้นเองนะ
อืม
<laughs> อ่า กระบีกกระบีกนะ อืม ก็ก็ก่อนก็ ในคาถาที่สิบเอ็ดนี้ นะ <coughs> อ้าวก็ในคาถาที่สิบเอ็ดนี้ บทว่าเอตาทิสานิ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสด้วยอำนาจแห่งการเพ่งประเภท
นะ ประเทศ
เอทะแปลว่าประเภทอเปขะแปลว่าเพ่ง โดยการเพ่งประเภท บทว่าตังตรัสด้วยอำนาจแห่งการเพ่งชาติ
อืม
ชัดจาชัดจาแปลชาตินะ นะเหมือนอย่างที่นะเหมือนอย่างนะแปลว่าเหมือนนะเหมือนอย่างที่เทพบุตร อ่าเหมือนอย่างที่พระบุตรอ่าเหมือนอย่างที่พระบุตร กล่าวว่านะกล่าวว่านะกล่าวว่า มังคลานิอจินตยุงและว่าปรุหิมังคลัง นะเหมือนอย่างเหมือนอย่างที่เทพบุตรนั่นก็คือ ต้องใส่วุตังมาด้วยเรียนแบบประโยคข้างหน้านะ อย่าลืมว่าตัวนี้เหมือนกันนะเหมือนกันนะท่านใส่ประโยคหน้ามาเต็มบริบูรณ์ ท่านใส่วุตังมาประโยคหลังต้องก็ใส่วุตังมาด้วยเนาะประโยคหลังก็ต้องใส่วุตังมาด้วย ตอนนี้ก็ต้องใส่ประทังมาเหมือนกัน บทว่าตังนะบทว่าตังนะบทว่าตัง ตรัสด้วยอำนาจการเพ่งชาติ เหมือนอย่างที่เทพพระบุตร กล่าวว่า มังคลานิอจินตยุงและ ว่า ปรูหิมังคลัง เป็นสองว่านะตอนนี้เป็นสองว่าเพราะมีจะรวบ มีจะรวบแต่อีตัวเนี้ยตัวนี้ไม่มีอิติ ไม่มีอิติโชเขาเรียกว่าอิติตาบอด เขาเรียกว่าอิติตาบอดอืม เอาต่อไปนะต่อไปนะเวลานะคำว่านะคำว่าเราใส่วจนังมาเองนะ นะคำว่า
สัพพะโสต
พัทธโสต อย่าไปเอาสัพพะนะอย่าไปเอาสัพพะนะสัพพะไม่เกี่ยวนะสัพพะไม่เกี่ยวเอาเฉพาะตัวนี้ นะคำว่าพัทธโสต
ปัทโส
เป็นระคณะเป็นระคณะระคณะก็คือ คลุละหูครุ ละคณะ ต้องใส่ปานะเป็นละคณะนะอย่าลืมนะเป็นละคณะนะอย่าไปอ่านบทนะอย่าไปอ่านบทนะมันว่า ไปอ่านว่า คำว่า สัพพัทธโสตอย่างนี้ไม่ได้นะไม่ได้นะเขาไม่ได้หมายเอาความตรงนั้นนะเขาไม่ได้หมายเอาสัพพะด้วยนะนะเขาไม่ได้หมายเอาสัพพะเอาเฉพาะพัทธ โสตเท่านั้น อ่าท่านหมายเอาพัทธโสตเท่านั้นเอ้า นะท่านหมายเอาพัทธโสตเท่านั้น เวลาเวลาแปลนะเวลาเวลาแปลให้เขาอะเวลาแปลให้เขาต้องต้องแปลแบบนี้นะ อย่าไปเอาสัพพะมาด้วยมันอย่าไปเอาศัพท์มาด้วยนะอย่าไปเอาศัพท์เอาเฉพาะพัทธโสต เพราะว่าคณะฉันนะจะมีอยู่สามพยางค์สามพยางค์ นะคณะแต่ละคณะนะมีอยู่สามพยางค์ คณะมีกี่คณะเนี่ยก็มีแปดคณะนะมีแปดคณะ คณะละสามพยางค์ นะจึงจะเป็นเรียกคณะก็เรียกว่านะนะเป็นคลุละหุคลุหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นระคณะนะแปลว่าเป็นระคณะ ต่ออีกคำว่าเหมือนเดิมคำว่าเหมือนกันคำว่าถิง คัดฉันเอาเฉพาะนี้นะติอย่าไปเอามานะติอย่าไปเอามานะ เออติอย่าไปเอามานะ <laughs> เออติอย่าไปเอามานะเอาเฉพาะ ถิงคัดฉัน
มะคณะ
เป็นมะคณะนะมะคณะก็คือเป็นคลุหมดเลยนะคลุ คลุนะแล้วก็ครุนะ
ชื่อว่าปัจจยะ
เป็นคลุหมดเลยเป็นมะคณะ อ่าแม้คาถานี้ก็ชื่อว่าปัทยาวัตนะคาถานี้คาถาที่สิบเอ็ดนะ คาถาที่สิบเอ็ดนะคาถาที่สิบเอ็ด อืม เอตาทิสานิกัตตวานะใช่ไหม คาถาที่สิบเอ็ด เอ
สะ
ตาทิ
สะ
สานิ กัต
ตวานิ
ตวานะ นะ ตัดพยางค์แรกออก ตัดพยางค์หลังออกอืม อ่าเนี่ย อันนี้ก็เป็นนะเป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไรเป็นละกันนะเป็นละคณะตาทิสาเป็นละคณะ นิกัตตวาก็เป็นยะคณะ <laughs> เออ อ่าก็เป็นปัทยาวัตมีแปดพยางค์อ่ามีแปดพยางค์หนึ่งพยางค์ สองพยางค์สามพยางค์สี่พยางค์ห้าพยางค์ หกพยางค์เจ็ดพยางค์แล้วก็แปดพยางค์มีแปดพยางค์ นะเวลาเขานับเอาคณะก็คือเอานับจากอักษรตัวแรก นะ ตัวอักษรอักษรสุดท้ายกับอักษรตัวแรกเขาไม่นับนะเขาจะเอาจะนับเฉพาะตัวเนี้ย หกตัวข้างในจะนับเอาเฉพาะหกตัวข้างใน นะนับเอาทีละสามทีละสามตอนนี้ก็มีสองคณะ คลุละหุคลุเป็นละคณะ ละคณะ คณะมีอยู่แปดคณะ อ่าเดี๋ยวเรียนไปเรื่อยๆจนถึงประโยคแปดก็ได้เรียนเองแหละ <laughs> โอเคนะ อ่าเพราะนั้นก็วันนี้พอ